สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เรามากับอีปู ปูกินเหลือจากวันนั้นเราก็จะมานั่งแทะปูกันดีกว่าปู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  ดูซะก่อนสองตัวซ้อนๆตัวใหญ่ๆเป้งๆเลยดู มาจัดหนักจัดเต็ม แงะก่อนแงะแงะแงะ วันนั้นกินปูผัดผงกะหรี่วันนี้กินปูนึ่งเมื่อวานกินเมื่อวันที่ กินวันเสาร์อ่ะกินแต่ปูผัดผงกะหรี่ ไม่กินปูนึ่งกันเลยเพราะว่ามันอิ่มแล้ว แต่วันนี้เราก็จะกินปูนึ่งแทน แกะกันแบบเห็นๆแกะกันมาแต่กระดองนี่มันไม่เหมือนบ้านเราจะมาแงะกินอย่างนี้ไม่ได้หรอก เห็นไหมมันเป็นอย่างเงี้ยไม่น่ากิน เนี่ยธรรมดาบ้านเราจะแงะกินขอบๆไม่ได้ใช่ไหมเป็นมันแดงๆอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยต้องเอาทิ้ง แล้วก็เอานมมันทิ้ง เนี่ยนมนิ่มๆมันเนี่ย นมสาวนมสาวไม่ใช่นะอันนี้นมชายเพราะปูตัวผู้ไม่ใช่นมตัว เมีย แล้วก็หักมันอย่างนี้ดู ความอลังการ อันนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นมัน ไม่มีไข่ปูไม่ได้กินปูตัวเมียหรอกที่นี่ เขาไม่ให้จับปูตัวเมียผิดกฎหมาย กินแต่ปูตัวผู้เนื้อ ดูขาซะก่อน ทั้งเนื้อทั้งขา จัดไปจัดเต็ม ดูสิ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มนะ แล้วก็ เนื้อทั้งนั้น เนื้อเยอะมาก ใกล้ๆใกล้ๆจะได้เห็นชัดๆ แกงป่าด้วย แกงป่า กินผักมั่ง แกงป่าผัก ปู มันกรอบ หักแบบนี้ได้เลยเนี่ย มันกรอบ ถ้าบ้านเรามันก็ต้องเอา แทะเอาใช่ไหมนี่มันกรอบ นี่เนื้อ อ้าปากมาเดี๋ยวแพทจะป้อนใครอยากกินบ้างอ้าปาก จิ้มจิ้ม แงะออกมาได้ตามขา ตัวหนึ่งเยอะมาก อันนี้ใส่ก้ามมัน ดึงออกมาแบบนี้เลย แล้วก็จิ้ม ชื่นใจ กินอีปูก่อนไปทำงาน กินผักมั่ง แกงป่า ฟิน มีความสุข จิ้ม น้ำปู หวานมาก เนื้อปูหวานหวาน ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ เป็นคนขี้ระแวง ระแวงมันทุกอย่าง กล้าม เดี๋ยวจะแงะกล้ามให้ดู จะแงะกล้ามออกมาให้ดู เป็นยังใส่ คงจะไม่เหมือนปู ผัดผงกะหรี่นะปูผัดผงกะหรี่แงะต้องระวังนะน้ำมันแฉะ อันนี้เป็นปูแบบนึ่ง อันนี้กล้ามมันแข็งไม่เหมือนขามัน กล้ามมันแข็ง กินยาก แต่ก็ไม่เกินความสามารถเนี่ย อันนี้กล้าม น้ำจิ้มรสเด็ด จิ้มซีฟู้ด อร่อย แซ่บหลายเด้อที่บอกให้ ช่วงนี้กินปูได้ ปูถูกรีบกินนะ ดูปู ดูปูก็ต้องกินปู แต่ปลาที่เนี่ยปลาสดที่เนี่ยแพง ถ้าไม่ใช่ปลาแช่แข็งนะ ปลาแช่แข็งจะถูก ถ้าปลาสดแล้วจะแพง ส่วนใหญ่ก็จะได้กินแต่ปลาแช่แข็ง ปลาสดนานๆนานๆกินทีปลาสด ปลาทะเลนะ ปลากระพงก็ปลากระพงปลาอะไรก็มีเหมือนบ้านเราแหละ ถ้าปลาช่อนก็มีปลาช่อนนี่ส่งตรงมาจาก เวียดนาม ปลาช่อนมาจากเวียดนามแช่แข็งมาเป็นตัวๆเลย ตัวใหญ่ๆเลย แต่เนื้อมันก็ไม่หวานเหมือนปลาสดหรอก ปลาแช่แข็ง อันนี้เราจะมาดูกรรเชียงละ ไหนเราไม่ได้เอาไว้นี่มา เนื้อ กล้ามมันไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่นะชอบกินตรงขามันนี่มากกว่าขามันเนี่ยเนื้อเยอะ ขามันเนี่ยเนื้อเยอะ เนื้อเยอะกว่ากล้าม กล้ามแคะยาก แคะลำบาก เห็นไหม เนื้องั้นเลย ดึงออกมานี่ เนื้อ ตุ้ยขอติดกระเทียมหน่อยมันมีกระเทียมสับ อร่อย ลืมกินข้าวเลย แล้วก็มีไม้แงะ ตามซอกตามมุม กินให้หมด อย่าให้เหลือ เนี่ยอันนี้แงะง่าย กินสบาย จะฟินไปไหนเนี่ยโอ้อันนี้กรรเชียงเนื้อเต็มๆเลยเนี่ยกรรเชียงปูเนี่ย เนื้อเยอะมาก เนื้อทั้งนั้นเลยเนี่ย คิดดูนะ ตัวเดียวอิ่ม คนหนึ่ง คนหนึ่งตัวหนึ่งอิ่มเลย อิ่มทีนี้แบบว่า ไม่ต้องกินข้าวก็ได้ กินแต่ปูอย่างเดียว เนี่ยขามันเนื้อเยอะชอบกินขามัน ดูสิ เนื้อทั้งนั้น ดูดดูดดูด <laughs> เนื้อ มัน อันนี้มันอ่ะ กระดูกมันก็กรอบ ไม่แข็ง กินง่าย มันกินยากแต่ตรง กินยากแต่ตรงไหนรู้ไหมตรงกล้ามมันนะกินยาก กล้ามมันแข็ง แล้วพวกนี้หักออกได้เลยเห็นไหม กรุบกรุบกรุบเลย หักออกมาอย่างนี้เลย กรอบ เนี่ยมีเนื้อ กินเสียดายอย่าทิ้ง ครึ่งตัวผ่านไปแล้วเริ่มอิ่มแล้วเห็นไหมเนี่ย อันนี้แพทไม่กินตรงนี้มันนะเหลืองๆเนี่ย มันไม่เหมือนแดงๆเหมือนบ้านเราไม่น่ากิน ถ้าเป็นแดงๆเหมือนบ้านเราน่ากินเนาะ มันแดงๆมันส้มๆอันนี้มันยังไงก็ไม่รู้ เนี่ยมันอย่างเงี้ยไม่น่ากินอะไรเลย มันก็มันนั่นแหละมันปู ไขมันมัน แต่กินเนื้อดีกว่า มันบ้านเรามันจะเหลืองๆน่ากินนะ มันที่นี่มันสีแปลกๆ อร่อย เนี่ย ตรงนี้เนื้อเยอะมาก อร่อย แกงป่าก็อร่อยเผ็ด เผ็ดแต่อร่อย ชอบกินตรงนี้มันขามัน บีออกมา <laughs> ใช้แรงพิเศษ ต้องใช้แรงหน่อยนะกินปูเนี่ย นี่ นี่เป็นไงล่ะ เห็นไหม เนื้อเยอะ น้ำจิ้ม แซ่บหลาย นี่ งัดออกมาตรงนี้ ถ้าแบบกินจุๆก็ซื้อมาเลย2ตัวคนเดียว กินลืมเลย อันนี้แพ็คกินจุเนี่ย ตัวเดียวก็ยังจะอิ่มแล้วเนี่ย อันนี้กันเชียงมัน เนื้อแน่นๆเลยกันเชียงมันเนี่ย เนื้อแบบ เยอะๆ เต็มปากเต็มคำ ทั้งหมด เนื้อหวานมาก ปูสดเนาะ เนื้อหวานแบบสุดๆ ขามันเนื้อเยอะกว่ากล้าม กล้ามกินยาก ขากินง่าย ขาเนื้อแน่นๆเลย ปู阿拉斯ก้าก็阿拉斯ก้าเหอะ มาเจอปูเนี่ยนะ ลืมไปเลย ตัวที่สอง ไม่ไหวละ อิ่ม กินตัวเดียวแหละ น้ำกระเด็นครับน้ำกระเด็น สุดๆ ฟินมาก ใครมาแคลิฟอร์เนียก็อย่าลืมนะ สักหนึ่งตัว จะได้รู้ ว่ามาถึงแคลิฟอร์เนียแล้ว <laughs> ถ้าซื้อตาม ที่ท่องเที่ยวก็อาจจะแพงหน่อย ตัวเป็นพัน พันบ้านเรานะเงินบาทบ้านเรานะ ตัวอาจจะ30 25 30 เหรียญ ถ้าซื้อตามร้านเวียดนามนะมาต้มเองจะถูก ซื้อก็ต้องซื้อร้านเวียดนามนะร้านจีนซื้อนะร้านจีนแพงนะ ร้านจีนก็แพง ซื้อก็ต้องซื้อร้านเวียดนามจะถูก อร่อย น้ำจิ้มนะน้ำจิ้มรสเด็ด ก้ามมันเนี่ย กินยากก้ามมัน แค่ออกมาไม่ได้ เนื้อเละหมด ชอบกินกันเชียงกับขามันมากกว่า ก้ามมัน ก้ามปู เห็นก้ามปูใหญ่ๆก็อยากกินเนาะ เราก็ เละหมด <laughs> อันนี้สวย อันนี้สวย กินมาก วันนี้ไม่ได้คุยทักทายกันนะ <laughs> กำลังฟินกับการกินปู ก้างเต็มถ้วย อิ่มแล้ว กินตัวเดียวพอตัวที่สองไม่ไหว ตัวที่สองกินไม่ไหวแล้วอิ่ม เรามาดูแกงป่าเราดีกว่า เราเสร็จปูไปแล้วเรามาดูแกงป่าเราเป็นไงบ้างแกงป่าเรา แกงป่าเราไม่ค่อยอร่อยเลยอะไม่ได้รสชาติไม่ นัวไม่เนอไม่อะไรเลย <coughs> นี่มันไม่อร่อยอะ ขมๆอะไรไม่รู้บอกไม่ถูก ไปดีกว่าเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าเรามานั่งคุยกันคลิปนี้มันอร่อยมากมันฟินกับปู ลาไปกับปูที่เหลืออีกหนึ่งตัวนะจ๊ะขอเพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย